รู้นะคะว่าหากระบะอยู่ในคลิปมีให้ชมกันนะ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูกระบะ Nissan Frontier ZD 30 ครับ รถคันนี้ปี 2003 ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ขับดี เข้าสวนเข้าไร่ เดินทางไกล น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ภาษีปี 66 นะครับ คันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 49,000 บาท แล้วก็บอกว่าต่อรองได้นิดหน่อยครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่อำเภอเมืองพลครับ จังหวัดขอนแก่น ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถเลยครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ คันนี้มีคอกสแตนเลสอย่าลืมตรวจสอบดูนะครับว่าลงเล่มหรือยังนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ Nissan Frontier ครับ คันนี้เป็นรถปี 2002 ก็เอามาไว้ให้เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถบ้านเดิมๆขับดี เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี สีสวย แอร์เย็น ภายในสะอาด พร้อมใช้เล่มพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกก็สอบถามหรือดูในเล่มดูครับ คันนี้มีคอกท้ายรถนะครับ ก็ลองตรวจสอบในเล่มตอนขอวิดีโอคอลดูครับว่าลงเล่มหรือยังนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำมาหากินขนของ เยอะๆนะครับ ก็ลองดูครับ ขอวิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 79,000 บาท ก็ต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูกระบะ Isuzu Dmax ครับ รถปี 2004 อันนี้ข้อมูลเจ้าของลงไว้ไม่เยอะครับ บอกเพียงแค่ว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็น ปีภาษีไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆ ไม่มีก็ลองสอบถามดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับแรกต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่ารถมีจริงหรือไม่นะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนครับ ไว้รอดูคันใหม่ ขอได้ก็ตรวจสอบรถและเอกสารผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 69,900 บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีงานเก็บอะไรบ้าง จะต่อรองยังไง คันนี้อยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของตามที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Mitsubishi Strada รถปี 2004 กันครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา รถใช้งานปกติ ขายตามสภาพ เล่มชุดโอนครบ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้เลยนะครับ ดังนั้นเราอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม ลองโน้ตดูครับ เราจะได้ไม่ลืม โน้ตเสร็จ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกับเจ้าของเลยครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่เป็นอันดับแรกเลยครับ รายละเอียดต่างๆของรถเป็นยังไง ดูให้ครบถ้วนครับ ดูให้ละเอียด ขอดูในที่สว่างๆนะครับ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วน รายละเอียดต่างๆของเล่ม ดูให้ชัดเจน ดูให้ละเอียดครับ เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจที่จะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้คือ 49,000 บาทครับ สนใจไปดูรถได้ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของ Mitsubishi Strada Two Tone กันครับ รถปี 2004 ครับคันนี้บอกไว้ก่อนครับ เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Mitsubishi Strada คันเมื่อตะกี้ครับ ก็มีข้อดีครับ เอาไว้เปรียบเทียบ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถเป็นทางเลือกที่ไม่ยากในเวลาเดียวกันได้ในที่เดียวกันได้ครับ คันนี้เจ้าของก็ลงข้อมูลไว้ไม่เยอะเหมือนกันครับ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา รถใช้งานปกติ เล่มชุดโอนครบ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ต้องสอบถามเจ้าของหรือดูในเล่มกันดูนะครับ ก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าขอทีเดียวได้ดูทั้งคันนี้และคันเมื่อตะกี้ครับ ก็จะได้เปรียบเทียบกันไปเลยทีเดียวในตัวนะครับ ก็จะมีจุดของเบาะคนขับทั้งสองคันนี้ น่าจะต้องซ่อมแซมปรับปรุงนะครับ ราคาเปิดไว้เท่ากันครับ 49,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถเช่นเดิมครับ เราจะได้ตรวจสอบดูรถให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยดูว่าเอาอะไรไปต่อรองกับเจ้าของได้บ้างนะครับ รถอยู่ที่เดียวกันอีกครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเบอร์เดิมครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามนั้นเลยครับ ในครั้งนี้ผมจะมานำเสนอไอเดียในการหาซื้อรถมือสองเนี่ยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่คนมักจะมองเรื่องของราคาเป็นหลักครับ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ บางทีเราอาจจะต้องไปเปรียบเทียบระหว่างรถที่ราคาถูกๆกับราคาที่สูงกว่าแต่ไม่มากนักนะครับ เพื่อจะนำองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาบวกเพิ่มมาเสริมเพิ่มนะครับ บางครั้งเราจะลืมนึกถึงต้นทุนอื่นรอบข้างที่เราจะต้องจ่ายไปนะครับ โดยปกติแล้วคิดคร่าวๆคิดง่ายๆเอาแบบนี้กันก่อนครับ เรามองที่ราคารถเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องบวกในส่วนต่างๆดังนี้ครับ ค่าใช้จ่ายในการดูรถครับ ผมเชื่อได้ว่าหลายคนไม่เคยคิดเรื่องนี้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพราะผมมองดูว่าส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า เราใช้เรื่องของความชอบในคันนั้นกันเป็นหลักครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่าเราต้องอาศัยเรื่องของใจที่ชอบเป็นอันดับแรกครับในการที่จะเลือกซื้อรถไม่ชอบแล้วซื้อมา ชีวิตมันไม่มีความสุขหรอกครับเพียงแต่ว่าที่ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสะกิดให้ลองเอาเข้าไปบวกเพิ่มในการคิดเพิ่มเติมเผื่อเราจะได้มีมุมมองอาจจะกว้างขึ้นก็ได้นะครับค่าใช้จ่ายในการดูรถคืออะไร สมมุติว่าท่านดูรถอยู่ท่านอยู่ ขอนแก่นละกันคันหนึ่งอยู่ โคราชคันหนึ่งอยู่ มหาสารคาม ค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างกันนะครับ เพราะว่าจากขอนแก่นไปมหาสารคามผมจะจำผิดไหมเนาะประมาณ80กิโล ส่วนจากขอนแก่นไปโคราชเนี่ยประมาณ 180 โล ก็ต้องขึ้นอยู่กับบริเวณไหนอาจจะเลยไกลไปถึง 200 กิโลก็ได้นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าท่านเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเรื่องค่าน้ำมันที่จะไปดูรถที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ก็คำนวณดูว่า ต้องเสียเท่าไหร่กันนะครับ กี่กิโลลิตรก็ไปประเมินกันดูแล้วแต่รถใครรถมันที่จะพาไปครับ นอกเหนือจากนั้นมันยังมีเรื่องของเสียเวลานะครับ ค่าเสียเวลาส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้คิดโอเคครับ คิดแบบบ้านๆไม่ต้องอะไรมากก็ไม่ต้องคิดครับ แต่ในเชิงหลักการการบริหารแล้ว มันจะต้องนำมาคิดครับ เพราะเวลามีความสำคัญมาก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 เลยครับ เวลาเป็นสิ่งเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่เราทุกคนไม่สามารถเพิ่มหรือลดมันได้ด้วยตัวเราเองครับ เวลาวันหนึ่ง 24 ชั่วโมง ปีหนึ่ง 365 วัน มันคือจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ ดังนั้นเราใช้มันไปหมด มันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงตามเวลาของมันครับ แล้วมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่บุคคลครับ เช่นค่าช่างไม่ค่าช่าง เพราะว่าบางคันอาจจำเป็นต้องพาช่างไปดู ก็ต้องเสียค่าช่าง บางคันเรามองดูว่า อาจจะไม่จำเป็นต้องพาช่างไป เราอาจจะพอดูได้ ดูจากรายละเอียด ดูจากการตรวจสอบเบื้องต้นของเราแล้ว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่ผมย้ำเตือนอยู่เสมอ ก็คือเรื่องค่าภาษีที่ผู้ขายหลายคนเขาไม่ได้ลงไว้ครับ เราจะไม่รู้เลย ค่าภาษีเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆ ก็ต้องมี 800 บาทขึ้นไปมั้งครับ จนไปถึงเท่าไหร่ อันนั้นก็ไปขึ้นอยู่กับ CC ขึ้นอยู่กับประเภทรถครับ ถ้าเขาขาด 3 ปีต้องจดใหม่ ก็ต้องไปบวกลบคูณหารเพิ่มเข้าไป กับค่ารถนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกัน ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ บางคันภาษีปี 69 ท่านซื้อคันนี้อีกประมาณปีหนึ่ง ท่านถึงจะต้องได้ต่อภาษี คือต้องได้ควักตังค์ อีกคันหนึ่งภาษีขาดเกิน 3 ปี ท่านต้องไปต่อใหม่ เสียเงินหลายพันหรือบางรุ่นบางคันอาจจะเป็นหมื่น เห็นไหมครับว่ามันมีความแตกต่างกัน มันคือต้นทุนของรถที่เราจะต้องเอาไปรวมด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของงานเก็บครับ งานเก็บมีสารพัดเลยครับ ไม่สามารถที่บรรยายในที่นี้ลงได้หมดนะครับ เอาคร่าวๆก็แล้วกันครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพูดบ่อยอยู่เสมอก็คือเรื่องยาง ท่านไปตรวจสอบยางว่ายางต้องเปลี่ยนหรือไม่ สภาพเป็นยังไง เปลี่ยนนานไม่นานมากน้อยแค่ไหน ท่านต้องประเมินได้ครับ บางคันยางเพิ่งเปลี่ยนมาสบายครับ ใช้ได้อีกหลายปี บางคันยาง 5 ปี 6 ปี ท่านต้องเปลี่ยนแล้วครับ 4 ล้อลองคูณดูครับว่าถ้าท่านซื้อยางใหม่ มันจะตกเท่าไหร่ โอเค ซื้อยางมือสองประมาณเท่าไหร่ ท่านก็เอาไปรวมดูครับ ถัดมาเรื่องสีครับ อันนี้คือต้องไปดูรถตัวจริงเท่านั้นนะครับ บางคันพอไปถึงเวลาสีไม่ดีนะครับ แล้วท่านไม่ชื่นชอบ ท่านต้องไปเก็บงานสี อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาเยอะเห็นไหมครับ กลับไปส่วนของเรื่องเวลาอีกครับ ต้องไปนั่งรอในการที่จะใช้รถอีกระยะเวลาหลายวัน หรืออาจจะเป็นเดือนก็แล้วแต่นะครับ ประเมินส่วนพวกนี้เข้าไปควบไปเกี่ยวข้องให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วจะรู้ว่า รถคันนั้นเหมาะสมที่ท่านจะซื้อมันหรือไม่กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะมีคำแนะนำต่างๆที่ ผมจะมาพูดมาคุยกันให้ฟังครับ ท่านไหนที่คิดว่าใช่กดไลค์ครับ ท่านไหนคิดว่าชอบชอบมากๆ ส่งต่อไปหาคนที่ท่านรักที่ท่านชอบให้เขาได้รับรู้ข้อมูลเพื่อที่เขาจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมในการที่จะไปใช้ต่อในอนาคตกันนะครับ